ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็คงพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดก เป็นอนุว่าวันก่อน ทั้งสี่กษัตริย์ก็ถึงเขาวงกตแล้ว และก็พระอินทร์ท่านก็สั่งวิษณุกรรมเทพบุตร มาทำทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนแม้แต่พระราหาร อาหารที่ปรากฏเป็นผลไม้ก็จัดไว้ให้เสร็จ เพราะทราบว่าถ้าสี่กษัตริย์เสด็จมาก็มีความเหน็ดเหนื่อย จะไปหาลูกไม้เวลานั้นมันก็ลำบากแต่ความจริงผลไม้ใกล้ๆอาสมมีเยอะ แต่ทั้งนี้ก็ต้องชมเชยว่าเป็นความดีของเทวดา แต่อย่าลืมว่าเทวดาท่านฉลาดท่านมีอารมณ์ใจเป็นทิพย์ ถ้าคนเลวนี่ไปบนบานศาลกล่าวท่านก็ไม่เอาด้วย แต่คนดีท่านก็ช่วยอย่างไม่คิดค่าจ้างรางวัล เป็นว่าขอกล่าวต่อไปว่าพระเวสสันดรในตอนนั้น จึงได้ทรงตรัสกับพระนางมัทรีว่านับตั้งแต่วาระนี้เป็นต้นไป เธอก็อย่าเข้ามาหาเราในเวลาอันไม่ควร เพราะว่าสตรีย่อมเป็นราคีแก่พรหมจรรย์ ต่อมาเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญ จึงพาพระราชโอรสและพระราชธิดาธิดามาหาเราได้ นี่ท่านตั้งใจบวชจริงๆเมื่อพระนางมัทรีก็ทรงรับพระราชดำรัส และก็ตั้งใจปฏิบัติกิจวัตรด้วยดี เป็นต้นว่าตอนเช้าขึ้นไป เมื่อเช้าขึ้นมาก็เข้าป่าหาผลไม้มาถวาย จัดน้ำใช้น้ำฉันให้บริบูรณ์ ดูแลพระราชโอรสและพระราชธิดาให้มีความสุข ทั้งสี่ชีวิตก็ดำรงชีพอยู่ณที่อาสมนั้น จนวันเวลาล่วงไปได้เจ็ดเดือนโอ้ อยู่ที่นี่มาเจ็ดเดือนตอนนี้เขาเรียกจบวรรณประเวศ จบเรื่องการเดินป่า ตอนนี้ก็มากล่าวถึงเทวทัตเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ชูชกชูชก ชูชกก็คือเทวทัตเทวทัตก็คือชูชก เป็นกันที่ห้าในขณะที่กษัตริย์ทั้งสี่ประทับอยู่ในแขวงวงกฏเรียบร้อยแล้วในเขาวงกฏนะ เรียบร้อยนั้นเรียบร้อยแล้วนั้นก็ยังมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าชูชก ชูชกนี่อยู่ในแคว้นกาลิงครัฐ ตำบลทุนวิทย์นะ เลี้ยงชีพด้วยการขอทาน เป็นนั้นว่าเชื่อพระเวสสันดรนี่กับชูชกนี่ชูชกจองเวรจองกรรมมานาน ตอนนี้คนที่แกล้งแกล้งเขานะมาเป็นขอทาน แต่พระเวสสันดรทำความดีมาทุกชาติเป็นกษัตริย์ เอาเรามาว่ากันต่อไป แกเลี้ยงชีพในการขอทานรวบรวมทรัพย์ไว้ได้ประมาณร้อยกระสาบ <coughs> ไอ้ร้อยกระสาบคือร้อยกหาปณะได้กันร้อยตำลึง ร้อยตำลึงสมัยนั้นก็ต้องคิดนะแต่คิดเป็นเงินเวลานี้ก็เป็นหมื่นเป็นแสนแล้ว จึงได้นำไปฝากไว้กับพราหมณ์ซึ่งเป็นเพื่อนกันผู้หนึ่ง แล้วก็เที่ยวพิขายจานคือไปเที่ยวขอกันตามวิสัย เมื่อได้ชูชกหายไปนาน แต่พราหมณ์ผู้เป็นเพื่อนคนนั้นจึงได้นำเอาทรัพย์มาใช้จ่ายเสียจนหมดคือเล่นการพนันหมด คิดว่าตาชูชกไปนานคงจะตายโหงไปเสียแล้ว เมื่อตายไปแล้วก็ช่างมันดีแล้วทรัพย์สินที่มันมีไว้แล้วก็ใช้แล้วก็จ่ายไปเล่นการพนันไปมันก็หมด พอตายชูชกแกกลับมาแกก็มันทวงทรัพย์ แต่นี่วาทะแกหนักหนาเหลือเกินแหมแกพูดเฉียบแหลมและเฉียบขาด เวลาจะใช้อำนาจขึ้นมานี่ก็น่ากลัว แต่ว่าหนังสือเล่มนี้แกก็ตัดขาดทิ้งไปซะเลยใช้ไม่ได้ เป็นนั้นว่าเมื่อชูชกกลับมาทวงเงินไม่ได้เงินตามความประสงค์ ก็จัดการขู่เข็นต่างๆในวาทะที่คมคาย เป็นนั้นว่าพราหมณ์นัดหมดพราหมณ์คนนั้นเพื่อนนั้นก็หมดปัญญา แกมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่ามิตรดา จึงแล้วลูกสาวคนนี้ก็เป็นสาวสวยซะด้วยอายุยังอยู่ในวัยรุ่น กำลังน่ารัก จึงได้ตัดสินใจต่อรองกับตาชูชกว่านี่ เพื่อนรัก ไอ้เงินทองของหาง่ายมันมีอยู่ภายนอกกาย การที่เรานำเอาไปใช้เสียก่อนนี้ก็มีความจำเป็น คิดว่าจะพยายามรวบรวมทรัพย์สินที่หาได้เอาไว้ให้แก่เพื่อน แต่ก็มันเป็นการบังเอิญจริงๆนะ เป็นการบังเอิญจริงๆที่หาไม่ทันเพื่อนก็มาเสียก่อน ถ้าเพื่อนมีความร้อนต้องการเงินแล้วก็เงินมันไม่มี แต่ได้ว่าฉันเนี่ยมีลูกสาวสวยอยู่คนเดียว มีคนก็มาขอรายๆเห็นว่าไม่สมควร เห็นว่าเธอสมควรที่จะเป็นภรรยาที่ดีของเพื่อน ถ้านั้นจะขอยกลูกสาวให้แทนเงินจะเอาไหม ตอนนี้ที่ แต่แก่มองหน้านางมิตรดาก็เลยน้ำลายไหล ทั้งสาวทั้งสวยรูปทรงก็งดงามได้ยอมรับ เมื่อรับแล้วก็นำนางอมิตดาไปอยู่บ้านของตน สำหรับนางอมิตดานั้นก็เป็นเด็กที่รับการฝึกฝนอบรมมาเป็นอย่างดี นะ เพราะว่าในเมื่อพ่อแม่มีทุกข์จำจะต้องเปลื้องทุกข์ความจริงเป็นผู้หญิงมันแย่ตรงนี้เหมือนกันนะ <coughs> ความเมื่ออมิตดาเนี่ยจะว่าความเป็นจริงๆเธอเป็นคนไม่ใช่ตุ๊กตา การที่ให้แต่งงานกับตาชูชกตาชูชกเขาว่ามีคดเก้าคด งอนน่นงอนนี่หลังก็โกงแข้งกะ แข้งก็ขาแขนก็กลางหลังก็แก่อะไรก็มันก็ยุ่งไม่ไม่มีอะไรสวยงามเลย นี่เด็กหนุ่มเด็กสาวที่เขาจะแต่งงานกันเขาก็ต้องการความสวยสดงดงามลักษณะพึงผายเป็นเหตุเป็นเบื้องต้น ไอ้เรื่องความดีของคนมันเป็นเรื่องที่สอง แต่ว่านางมิตรดาต้องมามีผัวแก่เช่นนี้เพราะอะไร เอาว่ากันซะก่อนดีกว่า ว่าทำไมอมิตรดารูปงามน่าจะมีสามีที่ดีกว่านี้ และก็ชูชกตัวอัปรีทำไมได้มีเมียสาวแล้วก็สวย ย้อนกลับถอยหลังชาติก่อนๆท่านกล่าวว่าอมิตรดาคนนี้สมัยเมื่อชาติก่อนๆเวลาที่จะบูชาพระรัตนตรัย เธอก็จะพยายามจัดหาดอกไม้ที่เธอไม่ต้องการ นั่นหมายความว่าดอกไม้อันไหนสวยดอกไม้อันไหนดีเธอชอบเธอก็เก็บเอาไว้ ดอกไม้ดอกใดที่มีอาการร่วงโรยเธอก็ไปบูชาพระรัตนตรัย แล้วต่อมาในภายหลังมีชาวบ้านเขาตำหนิ ว่าทำอย่างนี้มันเป็นของไม่ดีถ้าเป็นทานก็ถือว่าทาสทาน การบูชาก็ถือว่าทาสบูชา มันเป็นของไม่ดีของเลวกว่าที่เราจะกินจะใช้ ฉะนั้นนางมิตรดาภายหลังจึงมาตัดสินใจใหม่ ถวายดอกไม้แก่พระรัตนตรัยด้วยดอกไม้ตูมและบานยิ้มแย้มพอสวย สำหรับตาชูชกนั้นเวลาที่แกจะบูชาพระรัตนตรัยในชาติก่อนๆท่านกล่าวเขากล่าวว่าแกบูชาคัดสรรดอกไม้ที่มีความสวยสดงดงาม มาบูชาพระรัตนตรัย โดยอานิสงส์อย่างนี้จึงเป็นปัจจัยให้แกมีเมียสาวทั้งๆที่แกไม่สวย เพราะนางมิตรดาต้องมีมามีผัวแก่แล้วหาความสวยสดงดงามไม่ได้ ก็เพราะว่าเป็นการบูชาพระรัตนตรัยที่ดอกได้ดอกไม้ที่ตนไม่ต้องการ แต่ว่าภายหลังมิตรดาเมื่อชูชกไปแล้วมิตรดาได้ผัวใหม่เป็นผัวหนุ่ม เพราะการถวายดอกไม้แก่พระพระรัตนตรัยในตอนหลังจัดสรรดอกไม้ที่สวยสดงดงามที่ตนชอบใจ นี่เป็นอานิสงส์ส่วนหนึ่งที่จะข้ามไปเสียไม่ได้ เพราะหนังสือนี้ไม่มีไม่มีก็แล้วไป ก็ไม่เห็นจะแปลอะไรสิ่งใดที่จำได้ก็แทรกลงมามันเต็มเต็มบ้างไม่เต็มบ้างก็ช่างเถอะ เอาแค่ที่พอรู้นะ ถ้ามันขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูโปรดให้อภัย เพราะว่าไม่มีเจตนาใดๆที่ตัดลัดให้ขาดความ เล่ากันต่อไปว่านางมิตรดานั้นก็เป็นเด็กที่มีการรับการอบรมฝึกฝนมาแล้วเป็นอย่างดี เวลาที่เธอปฏิบัติสามีจึงปฏิบัติได้ถูกต้องไปที่น่าพอใจ บรรดาพวกพราหมณ์หนุ่มๆทั้งหลายในหมู่บ้านนั้นเห็นเข้า ก็รู้สึกริษยาพากันดุด่าภรรยาของตนของตนว่า เห็นไหมว่านางมิตรดาน่ะ เขามีผัวแก่ แต่เขาก็ปฏิบัติผัวแก่ๆอย่างดีที่สุด ด้วยความเอาใจใส่เป็นอย่างดีทำไมเจ้าจึงได้ประมาทในเรา ไม่เอาใจใส่ให้ความสุขกับเราเหมือนกับมิตรดาเขาทำกับชูชก ตอนนี้เรื่องมันก็เดือดร้อน เป็นว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นก็เดือดร้อนพอนางมิตรดาไปทำแบบนั้นเข้าตัวทำไม่เหมือน เป็นนะว่าวันหนึ่งขณะที่นางมิตรดาไปมิตรดาไปตักน้ำ ภรรยาของพวกพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นก็พากันโกรธแค้นเมื่อโกรธมานาน อยู่มาในการก่อนสามีไม่เคยว่าไม่เคยด่าไม่เคยกระทบกระเทียบ แต่ว่าพอมิตรดามาทำดีเข้าพวกเธอเธอกลายเป็นคนไม่ดี ความไม่ดีของเธอกลายเป็นความเดือดร้อน เธอก็คิดว่าไอ้ความเดือดร้อนเนี่ยมันมาจากนางอมิตดาเป็นสำคัญ จึงได้พาร่วมใจกันเดินมาจะกำจัดนางอมิตดาให้ไปเสียจากหมู่บ้านนี้ จึงได้พากันไปที่ท่าน้ำประชุมกันด่าด้วยประการใหญ่ว่า นางตัวดี นางตัวดีอีคนสวย ดูเจ้าก็ยังเป็นสาวรุ่นดารุณี จะไหนจึงได้มีสามีแก่ถึงป่านนี้ บิดาและมารดาญาติมิตรของเจ้า พากันงบงิบยกเจ้าให้แก่พราหมณ์เฒ่าตาชีนะ น่าสงสารอนิจจาเอ๋ย การเป็นการขาดเมตตาปราณีเสียจริงๆนะ ที่เป็นของน่าประยศอดสูใจเหลือเกิน การอยู่ร่วมกับผัวแก่ ก็เป็นเหมือนการข่มขืนหน้าคลื่นไส้ ถ้าอย่างฉันแล้วก็จะตายเสียดีกว่า หรือว่าถูกงูกัดเสียก็ยังดี หรือว่าถูกหอกแทงก็ยังดี มิได้มีความเจ็บปวดเหมือนกับนอนนวดอยู่กับอีตาแก่แรงถึง นี่มันน่าหนาอนาจใจอะไรเช่นนี้ จะหยอกจะล้อจะเล่นจะหัวอะไรกัน ก็นะแต่ละทีมันก็มี มันจะมีรสชาติอะไร นี่มันด่าแม่คุณแม่คุณไม่ทุนหัว ส่วนผัวหนุ่มเมียสาวนะ่ะเขาหยอกล้อกันแต่ละที ในที่ลับ ความโศกเศร้าที่รูปที่เรารุ่มกลุ้มใจ มันก็จะพลันหันหายไปทันที เห็นไหม หมายก็ความโศกเศร้าที่เรารุ่มรุมอยู่ในใจเนี่ย เวลาที่เขาหยอกล้อกันในที่ลับมันก็จะระงับเสื่อมคลาย หายไปเหมือนปลิดทิ้ง เจ้าหรือก็ยังเป็นสาวสวยรูปร่างงดงามโสภา จะหาผัวหนุ่มที่หล่อรุ่นราวคราวเดียวกัน ก็จะได้ถมเถไป แล้วก็ทำไมจึงมาทนอยู่ได้ ไปเสียเถิดเจ้าอีตาพรามแก่เฒ่ามันจะทำให้ เจ้าเริงรถโรกีได้ยังไงกัน นายเขาก็บอกว่าอนิจจาเอ๋ยน่าอนาถจริงๆหนุ่มแชกันนั่นแหละเจ้า จะทำให้หล่อนรื่นรมได้ นี่เป็นนั้นว่าเขาหาทางมารดาแล้วก็แนะนำนางมิตรดา ให้จากไปเสียจากที่นี้ ความจริงก็น่าคิดเหมือนกัน เขาพูดของเขามันก็ถูก คนรูปร่างรุ่นราวคราวเดียวกันไล่ๆกันเป็นสามีภรรยากันก็น่ารื่นรม แต่ได้ว่าอีตาแก่รูปร่างไม่เป็นเรื่องคราบิดาก็ไม่เป็นไร แต่ว่าร่างกายแกน่าไม่น่าดูเสียเลยมาเป็นผัวหญิงสาวสวยนี่ก็ต้องคิด จิตของคนมันก็เป็นจิตของคน เป็นนั้นว่านางวิตันดาก็ไม่สามารถจะทนฟังคำบริพาทได้นะ ที่เขาว่ากันเมื่อกี้นี้เขาความจริงเขาว่าเจ็บกว่านั้น แต่ก็ว่ากันพอหอมปากหอมคอ นางจึงได้ฉวยได้หม้อน้ำก็เดินร้องไห้กลับบ้าน ตาชูชกเห็นเข้า เห็นเช่นนั้นก็ลนลานรีบออกมารับ แล้วก็ถามอย่างละล่างละลักว่าอะไรกันไม่คุณ แม่คุณแม่ทุนหัวแม่มิตรดา น้องร้องไห้ทำไมกันจ้าบอกพี่โอ้โหความจริงควรจะบอกบอกปู่ นี่บอกว่าบอกพี่ สำหรับนางมิตรดาจึงได้เล่าให้ฟังว่าท่านพราหมณ์ ต่อไปนี้ไปนะฉันจะไม่ไปตักน้ำที่ท่าน้ำให้ท่านอีกแล้ว เพราะว่าอีชาวบ้านมารุมด่าฉัน ด้วยเหตุข้อเดียวแหละที่ท่านเป็นคนแก่ ตาชูชกตกใจ คิดว่าเขาด่าได้อย่างอื่นแล้วทรัพย์สินให้แก้ได้ ด่าเพราะความเป็นคนแก่นี่มันแก้ไม่ไหว เขาก็จะทำยังไงให้แกกลับหนุ่มมาตามเดิมมันก็หนุ่มไม่ไหว เพราะนั้นว่าตาชูชกจึงได้กล่าวกับมิตรดาว่าถ้าอย่างนั้น น้องก็ไม่ต้องไปตักน้ำอีกละฉันจะไปตักเอง อย่าเสียอกเสียใจไปเลยแม่คุณนี่มันนะปตังคีเวทนังปาที แล้วก็ภริยาหัตเถท่านบอกห่วงลูกผูกคอห่วงทรัพย์ผูกข้อเท้า ห่วงพัญญาผูกข้อมือต้องมีงานเพิ่มขึ้น สำหรับนางมิตันดาจึงกล่าวว่าข้าจะให้ผัวไปตักน้ำยังไงล่ะพระคุณ นี่ฉันเป็นพัญญานะจะใช้ผัวไปตักน้ำนี่มันไม่สมควร ถ้าท่านไปตักน้ำเอง ฉันก็อยู่เรือน ท่านต่อไปไม่ได้ แต่ถ้าจะให้ ต้องไปหาคนใช้ไหมค่ะ หมายความว่าหน้าที่ของพัญญานี่จะต้องตักน้ำ ถ้าว่าท่านจะไปตักน้ำเองฉันก็อยู่ไม่ได้เพราะมันผิดหน้าที่ หมายความจริยาอย่างนี้ไม่สมควรที่พัญญาจะให้สามีทำถ้าท่านต้องการจะให้อยู่ที่นี่แล้วก็ต้องไปหาคนมาให้ฉันใช้คือหาคนใช้มา มิฉะนั้นฉันก็จะไม่อยู่กับท่านเด็ดขาดโอ้โหยุ่งแล้วยุ่งแล้ว เป็นอันว่ายุ่งชายแก่โคแก่กินหญ้าอ่อน เป็นว่าท่านชูชกก็กล่าวว่าโอ้แม่คุณแม่คุณแม่คุณ ฉันจะเอาทรัพย์สมบัติอะไรไปหาคนใช้มาให้ได้เอาเถอะ ฉันจะปรนนิบัติเธอเอง อย่ากลัวเลยอย่าเดือดร้อนไปเลยเป็นนั้นว่าไม่มีเงินจ้างคนใช้ ไม่มีเงินจ้างคนรับใช้ก็จะเป็นผู้รับใช้เสียเอง ในตอนนั้นท่านกล่าวว่าเทวดามาอีกแล้ว เทวดาจึงได้ดลใจนางมิตรดา แล้วก็แนะ แนะนำชาวชูชกไปว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ข้าจะบอกให้ จงไปหาพระเวสสันดรสิ เวลานี้ท่านอยู่ที่เขาวงกตโน่นแน่ ท่านมีลูกหญิงแล้วก็มีลูกชาย คือมีลูกหญิงหนึ่งคนมีลูกชายหนึ่งคน ไปขอท่านมาสิเราจะได้เด็กทั้งสองนั้นมาเป็นคนรับใช้ คือโดยไม่ต้องเสียค่าจ้างอะไรสักอย่างหนึ่งเงินแต่บาทหนึ่งก็ไม่ต้องใช้เพราะท่านเป็นคนใจดี ตอนนี้จาชูชกฟังก็ร้องตกใจว่าโอ้แม่มิตรดา ฉันเลี้ยวแก่ร่างกายก็ไม่สมประกอบ ใจหิ้วหอบร่างร้ายร่างกายนี่นะ ร่างร้ายไปเขาวงกตได้ยังไง อย่าพูดเลวไหลไปเลยไม่คุณเอาเถอะฉันจะปฏิบัติเธอเองไม่ต้องไปหาคนใช้ สำหรับนางมิตรดาจึงได้กล่าวด้วยวาจาเป็นคำขาดว่าคนขี้ขลาด ยังไม่ได้ถึงไปสนามรบ ก็ยังไม่ทันจะรบก็ยอมแพ้ อะไร ยังไม่ทันจะไปก็ยอมจำนน จงรู้ไว้เถอะว่าข้าจะไม่ยอมอยู่กับท่านต่อไปอีกแล้ว นะ ถ้าหากว่าท่านไม่ไปนำเด็กทั้งสองมาเป็นคนรับใช้ ฉันจะไปตามชอบใจของฉันและคราวนี้ เมื่อท่านไม่ไปตามสั่งฉันก็จะไปตามฉันสั่งตัวของฉันเอง เมื่อถึงคราวที่งานนักขัตฤกษ์ข้าจะแต่งตัว เดินคลอเคลียก็ชายอื่นให้มันชื่นใจไปเลยนะเขาบอกชื่นมื่นไปเลย แล้วท่านก็จะต้องทนทุกข์ไปเองร่างกายที่งออยู่ แล้วก็จะงอโก่งมากขึ้น ผมที่งอกอยู่แล้วก็จะงอกมากขึ้นเอาละ จะได้เห็นดีกันแล้วว่าท่านจะไปหรือว่าฉันจะไป เป็นนั้นว่าท่านจะไปหาคนใช้หรือว่าท่านจะให้ฉันไปหาผัวใหม่ว่ากันตรงๆนะ ชูฟกชูชกได้ฟังคำแบบนั้นก็ตกใจตามวิสัยของคนแก่ที่หลงเมียสาว ตอนนี้ก็เหงื่อการแตกตัวสั่นงันงกจึงได้ร้องขึ้นว่าโอ้หนอแม่คุณ แม่คุณแม่ทูลหัวอย่าทำอย่างนั้นเลย ถ้าเธอไปชื่นมื่นกับชายอื่นแล้วก็ ฉันก็คงจะต้องดับจิตชีวิตก็จากร่างไปเลย ถ้ากันนั้นก็เร็วๆก็เถอะแม่มิตรดาเอ๋ย จงจัดเสบียงเดินทางเขาสิ อย่าชักช้าเห็นท่าจะไม่ได้การ ขนมแดกงา ขนมอ้อย ขนมผึ้ง ทั้งข้าวตัวก้อนข้าวตัวผง และข้าวพอก เจ้าจงจัดไว้ให้ดีๆนะ บรรจุให้ให้เต็ม ฉันจะไปนำมาพี่น้องสองกุมารมาเป็นทาสรับใช้เธอให้มันเร็วที่สุดที่จะเร็วได้โอ้โห โดนไม้เด็ดขาดก็เป้าไปขออะไรก็ขอเขานี่ขอใหญ่คือขอลูกกษัตริย์ ขณะที่นางมิตรดา สารวนอยู่การจัดเสบียงการเดินทาง ตาชูชกก็จัดแจงแลดูบ้านเรือนซ่อมแซมสิ่งที่ชำรุดทรุดโทรม ตลอดทั้งหมด ทั้งหน้าประตูทั้งหน้าต่างหน้าบ้านทั้งหลังบ้าน เก็บฟืนมาจากป่าตักน้ำมาใส่ตุ่มจนเต็มไปหมด แล้วก็แต่งเพศเป็นดาบส แล้วก็สั่งอมิตดาว่านี่แน่แม่อมิตดา นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในเวลาค่ำแม่จะออกจากบ้านนะ รักษาตัวไว้ให้ดีไว้คอยท่าพี่ที่พี่จะกลับมา ว่าแล้วก็สวมรองเท้าสะพายบรรจุกระสอบนะ สะพายกระสอบบรรจุเสบียงกลัง ก็ทำการประทักษิณพัญญามาแสดงความเคารพนะเบนขวา มีหน่วยตาอันนองไปด้วยน้ำอสุชนคือน้ำตาไหล น้ำตาไหลนะห่วงเมีย ก้มหน้าเดินร้องไห้ออกจากเรือนไปบายหน้าตรงไปยังนครศรีพี ครั้นพอถึงพระนครเห็นคนชุมนุมกันอยู่ที่ไหน ก็เข้าไปถามที่นั่น ถามว่าพระเวสสันดรนั้นเวลานี้อยู่ที่ไหน บรรดาประชาชนเห็นเข้าก็ร้องว่าหน่อยแน่ อีตาแก่ร้ายอีตาแก่ร่างร้าย ยังจะมีหน้ามาถามถึงพระเวสสันดรอันไหนไหมนะ อีตอนนี้จะเกิดถูกประชาทัณฑ์ ว่าอีตาแก่ร่างร้ายนี่ว่าจะมีหน้ามาถามถึงพระเวสสันดรอยู่ที่ไหน เวลานี้พระเวสสันดรนั้นถูกในประเทศขับไล่ไปอยู่ลำบากในเขาวงกต ก็เพราะว่าพวกแกนี่แหละคิดคดทรยศเที่ยวขอเสียจน ไม่ดูหน้าคน พวกแกนี่แหละที่ทำให้ให้เจ้านายของเราต้องมีอันเป็นไป และก็ยังทำให้พวกเรายากจน ยังจะมายืนอยู่เห็นอีกหรือนี่ว่าแล้วก็คว้าก้อนหินบ้าง คว้าไม้ท่อนบ้าง ไล่ตามไล่ขว้างตาชูชกกันเกลียวกราว สำหรับตาชูชกก็พาร่างร้ายของแกหนีกระเจิดกระเจิงไป แต่ว่าเทวดาก็ดลใจเรื่องทั้งหมดนี่นะบรรดาญาโยมพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าทรงรับรองว่าเป็นเรื่องจริงพระเทวดาเข้าดลใจ ให้แกพลัดพรากเข้าไปในทางที่ยังเขาวงกตพอดี วิ่งหนีเข้าไปหลงเข้าไปชนทางไปเขาวงกต พอคนพ้นเขตอันตรายที่ถูกไล่ถูกตีมา แกก็เจอเข้ากับเจ้าสุนัขไล่เนื้อของเจตบุตรหลายตัว มันพากันเขารุมเห่าเสียงลั่นเสียงออกลั่นป่า ก็แสดงว่าเป็นสุนัขของพรานเจตบุตรผู้ระวังไพร มีหน้าที่รักษาทางที่จะเข้าไปยังเขตภูเขาวงกต ตาชูชกต้องเพ่นขึ้นไปบนต้นไม้ ขึ้นไปนั่งตัวสั่นขวัญหายอยู่บนคาคบของต้นไม้ บรรดาผู้สุนัขทั้งหลายก็ห้อมล้อมอยู่รอบโคนต้นไม้นั้น เป็นว่าตอนนี้ตาชูชกเห็นภัยใหญ่อยู่รอบตัวแบบนี้ไม่มีทางจะหนีไปได้ จึงได้แต่รำพันในใจว่าโอ๋หนอ ข้าแต่พระเวสสันดร ขอจงเป็นที่พึ่งของเราด้วยเถิด มีใครบ้างที่ไหนบ้างที่รู้หนทางจะไปหาพระเวสสันดร ขอได้โปรดช่วยบอกทางให้เราด้วยอาบุญเถิดเจ้าค่ะ เป็นนั้นว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนา มองดูเวลาแล้วเขาจะเปิดฉากให้เจตบุตรออกมาจากฉาก ก็ปรากฏว่าไม่มีโอกาส เพราะเวลาเหลือเวลาครึ่งนาทีเท่านั้น ฉะนั้นเรื่องราวของพระเวสสันดรตอนนี้ก็ขอยุติไว้ก่อน วันหน้าหากปรารถนาโปรดฟังต่อไป ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่รับฟังจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล และจงเจริญไปด้วยจาตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี